สวัสดีครับ ตอนนี้วิ่งไปแล้ว5รอบ ประมาณกิโลครึ่งแบบ speed นะครับ เพราะว่าต้องทำเวลาเดี๋ยวเขาจะปิดซะก่อน อันนี้เป็นด้านหลัง ของหอคอย นะครับ จะมีน้ำพุ สวยมากครับ และถ้าบางจะมีแสงไฟขึ้นด้วยนะครับ ด้านซ้ายนู้นคือ มูลนิธิบรรหารแจ่มใสนะครับ แล้วตรงข้ามนี่จะเป็น หอประวัติของท่านบรรหาร นะครับ ค่ำคืนสวยมากครับ ข้างหลัง เดี๋ยวผมตั้งสูงๆ ด้านหลังยังสวยอยู่นะครับ เดินไป มีโอกาสได้มากันนะครับ พักผ่อนนี่ครับ เสื้อทีมบอลสุพรรณบุรี สนามกีฬาของสุพรรณบุรีก็ออกไปอีกสักประมาณสัก น่าจะมี10 โลฮะ ออกไปนอกเมือง เคยไปวิ่งมาแล้ว ตอนนั้นไปค่ำๆก็จะมืดนิดๆนะครับ เพราะวันธรรมดาเขาคงไม่ได้เปิดไฟ เหงื่อฮะ วิ่งแบบ speed กลัวเขาปิดก่อน นะครับ บรรยากาศรอบๆ สวย อันนั้นเป็นมูลนิธิของท่านอดีตพระท่านนายกบรรหารนะครับ ด้านหลังนี้ตลาด ปกติจะมีร้านค้าขายของกินเยอะมากครับ เส้นนี้ เส้นข้างหลัง ยาวตลอดสักประมาณ มีอย่างน้อยๆ300 เมตร ขอบคุณท่านนายกไก่เสานะครับ พี่หมานของน้องๆ ที่เข้ามารับชม ปีกอง เริ่มแล้วครับพี่ <laughs> พี่ยังฟิตอยู่ได้อีก2 สมัยครับพี่ โอเคครับ ในนี้ให้ดูบรรยากาศ อาจจะเป็นที่ไหนก็ตามนะครับ ถ้ามีโอกาสไปออกกำลังกายกันนะครับ ยิ่งอายุมากๆขึ้น ก็ อะไรข้างในของเราก็จะเริ่มเสื่อม โอเคครับ วันนี้แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวกะว่าจะไปเอาอีกสัก2 รอบนะครับ ก่อนที่เขาจะปิด สวัสดีครับ พบกันใหม่ครับ